ติดตามอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องสูตรห้าพลังใช้ปราบเพลี้ยไฟไรขาวในพริก ใบกูดหงิกงอ ดอกร่วงไปดูกันเลยครับ นี่นะครับดูพริกต้นนี้นะครับพริกต้นนี้ ลำต้นเคยสวยงามนะครับเจริญเติบโตอย่างสวยงามแต่ต้องเด็ดทิ้งไปให้ยอดขึ้นใหม่นะครับเพราะว่าโดนเพลี้ยไฟไรขาวทำลายนะครับคือจะเป็นลักษณะนี้นะครับยอดกุดหงิกงอแล้วแต่ตอนนี้หลังจากใช้น้ำหมักสูตรปราบเพลี้ยห้าพลังนะครับเอ้ามาดูกันมาดูยอดนี้นะครับยอดนี้นะครับนี่ครับคือหลักฐานที่ใบที่เคยโดนทำเพลี้ยไฟไรขาวทำลายนะครับแต่พอใช้น้ำหมักสูตรห้าพลังนะครับปราบเพลี้ยนะครับก็มีการแทงยอดใหม่ขึ้นมาทางนี้นะครับจากดอกที่เคยหล่นร่วงนะครับตอนนี้ก็แทงยอดใหม่ขึ้นมาก็อุดมสมบูรณ์อยู่นะครับแต่ก็ยังมีอาการของใบหงิกอยู่นะครับเพราะว่าโดนผลกระทบในช่วงที่ดอกกำลังแทงนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือยอดต่อไปก็แทงขึ้นมาอย่างเป็นปกตินะครับ น้ำหมักปราบเพลี้ยสูตรห้าพลังนะใช้ได้ดีมากนะครับโดยเฉพาะกับพริกครับแต่จะมีฝาเหลืองฝาขาวนะครับ ฝาเหลืองฝาขาวไคโตซานเข้มข้นเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตหยอดลงไปอย่างละหนึ่งซีซีนะครับเพื่อบำรุงพืชทางทางใบและทางรากและเร่งสร้างผลผลิตสร้างตาดอกครับผมโอเคครับสวัสดีครับ